ลุกขึ้นเถิดคริสเตียนชาวไทยมาร่วมแรงร่วมใจมารับใช้พระเจ้า ขอบพระคุณที่พระเจ้าเลือกเรามีทั้งสุขและเศร้าเป็นตามน้ำพระทัย ชีวิตมีการต่อสู้มีองค์พระเยซูทรงเป็นพระผู้ไถ่ โลกใบนี้ที่พระเจ้าสร้างไว้ที่มารทั้งหลายมันกำลังจะครอบงำ
สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ช่วงเวลาต่อไปนี้ ขอนำพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการ พระคำนำชีวิต พบกันเป็นประจำทุกวัน ผมจะเตรียม กานุสน เป็นผู้ดำเนินรายการ ได้รับการสนับสนุนจาก เพจ จุดประกาศสามัคคีธรรมอาจสามารถ ก็สวัสดีอีกครั้งนึงครับพี่น้อง วันนี้ ผมจะพาพี่น้อง มาพบกับ พระคำนำชีวิต ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเถาองุ่นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเถาองุ่นแท้นะครับพี่น้อง เราไปดูพระคัมภีร์ข้อหลักกันเลยนะครับ ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1 เขียนไว้ว่า เราเป็นเถาองุ่นแท้ พระบิดา ของเรา ทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงฤทธิ์ เพื่อให้ออกผลมากขึ้น พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาด แล้วด้วยถ้อยคำที่ เรากล่าวกับท่าน จงติดสนิทอยู่กับเรา และ เราติดสนิทอยู่กับ พวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกัน จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่า ถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าใครไม่ติดสนิท อยู่กับเรา คนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสีย เหมือนแขนงแล้วก็เหี่ยวแห้งไป ถูกเก็บเอาไปเผาไฟ ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่าน แล้วท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับพระเกียรติ เพราะเหตุนี้ คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเรา ในข้อที่หนึ่ง เราเป็นเถาองุ่นแท้ คำอุปมา หรือคำเปรียบเทียบนี้พระเยซูคริสต์ อธิบายว่าพระองค์ทรงเป็นเถาองุ่นแท้ และผู้ที่เป็นสาวก ของพระองค์เป็นแขนง พวกเขาจะเกิดผลเมื่อคงอยู่ในพระองค์ผู้เป็นแหล่งแห่งชีวิตพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ ดูแลเอาใจใส่ แขนงที่เกิดผล ในข้อที่2และข้อที่8พระเจ้าทรงคาดหวังให้เราทุกคนเกิดผล ในข้อ ที่2แขนงทุกแขนงพระเยซูตรัสถึงแขนงสองประเภทแขนงไม่เกิดผลและที่เกิดผล 1. แขนงที่เกิด ผลคือผู้ที่ไม่มีชีวิตที่มาจากความเชื่อที่คงทนและความรักเพื่อ พระคริสต์ในพวกเขาอีกพระบิดาทรงตัดแขนงประเภทนี้ออกไปนั่นคือพระองค์ทรงแยกคนเหล่านี้ออกจากความสัมพันธ์ อันมีชีวิต ชีวากับพระคริสต์ เมื่อเขาไม่คงอยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าทรงพิพากษาและปฏิเสธพวกเขา ในข้อ ที่6 2. แขนงที่เกิดผลคือผู้ที่มีชีวิตอันเกิดจากความเชื่อ ที่คงแทนที่คงทน และความรักต่อพระคริสต์ พฤติกรรมของ วิสัยบาปและผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบิดาทรงฤทธิ์ แขนงเหล่านี้เพื่อให้พวกเขาเกิดผลมากขึ้น นั่นคือพระองค์ทรงขจัดทุกสิ่งที่ ขัดขวางหรือเป็นอุปสรรคต่อชีวิต ของ พระคริสต์ ที่ไหลหลั่งเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ผลคือคุณลักษณะคริสเตียนที่ ถวายเกียรติ แด่พระเจ้า โดยผ่านชีวิตและการเป็นพยาน ในข้อที่4นะครับพี่น้อง ในข้อที่4บอกว่าติดสนิทอยู่กับเรา นะครับ ในข้อที่4บอกว่าติดสนิทอยู่กับเราหลังจากที่คนหนึ่งเชื่อพระคริสต์และได้รับการอภัยบาปแล้ว เขาก็ได้รับชีวิตนิรันดร์และอำนาจ จะคงอยู่ในพระคริสต์เมื่อได้รับอำนาจ นั้นแล้ว เขาต้องรับผิดชอบความรอดที่ได้รับ และดำรงอยู่ในพระคริสต์ว่า โมโน ว่าเมโนในภาษากรีกหมายถึง คงอยู่ดำรงต่อไปอาศัยอยู่หรือมีชีวิตเช่นเดียว กับที่แขนงจะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของ เถาไหลผ่านเข้าไป ผู้เชื่อจะมีชีวิต ของพระคริสต์ ได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของพระคริสต์ไหลผ่านการคงอยู่ในพระคริสต์ เงื่อนไข ในการคงอยู่ในพระคริสต์มีดังนี้ครับพี่น้อง คือหนึ่งนะครับพี่น้อง การถือรักษาพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจ และความ คิดเรื่อยไปและให้พระดำรัสนำการประพฤติของเรา ในข้อที่7ครับพี่น้อง 2. การรักษานิสัยสัมพันธ์สนิท กับพระคริสต์เพื่อรับ กำลังจากพระองค์ 3. การเชื่อฟังคำ บัญชาของพระองค์ และคงอยู่ในความรักของพระองค์ ในข้อที่10และรักซึ่งกันและกัน ในข้อที่12ด้วยนะครับในข้อที่17บอกว่า ประการที่4การรักษาชีวิตของเราให้สะอาดด้วย พระดำรัสต่อสู้กับบาปและยอมต่อ การทรง นำของพระคริสต์ การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อที่6นะครับพี่น้องในข้อที่6นะครับ ข้อที่6บอกว่า ถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง ถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงคำอุปมาเรื่องเถาองุ่นและแขนงแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพระคริสต์ ไม่ทรงเชื่อว่า เมื่อแขนงติดอยู่กับเถาแล้วจะติดอยู่ตลอดไป ในคำอุปมานี้พระเยซูทรงเตือนสาวกอย่างขึงขังแต่ด้วยความรัก ว่าเป็นไป ได้ที่ในที่สุดผู้เชื่อแท้จะละทิ้งความเชื่อหันหลังให้พระเยซู ไม่คงอยู่ในพระองค์ และถูกทิ้งไปในไฟนรกนิรันดร์ เราพบหลัก ฐาน เราพบหลักการ พื้นฐานที่ควบคุมความสัมพันธ์ แห่งความรอดระหว่างพระคริสต์กับผู้เชื่อกล่าวคือ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อยู่ กับที่ ซึ่ง อิงอยู่กับการตัดสินใจ หรือประสบการณ์ในอดีตเท่านั้น แต่เป็นความสัมพันธ์ ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อพระคริสต์ทรงดำรงอยู่ในผู้เชื่อ ทุกคนและให้ชีวิตของพระองค์กับเขา กับเรา ความจริง สำคัญ3ประการจาก อุปมานี้ 1นะครับความจริง สำคัญ3ประการจากคำอุปมานี้ 1พวกสาวก มีหน้าที่รับผิดชอบ ในการ อยู่ในพระคริสต์ 4นะครับพี่น้องข้อที่4ประการที่4ซึ่งเป็นการสนอง ตอบของเราต่อของประทานแห่งชีวิตและฤทธิ์อำนาจ ที่พระเจ้าให้ไว้เมื่อเรากลับใจใหม่ ขออภัยครับเมื่อกี้ ประการที่2นะครับประการที่2ครับ 3การคงอยู่ ในพระคริสต์เป็นผลทำให้พระเยซูดำรงอยู่ในเราเรื่อยไป เรื่อยไปนะครับพี่น้อง ในข้อที่4นะครับในข้อที่4ทำให้มีการเกิดผลในชีวิตของ สาวก มีความสำเร็จในการอธิษฐาน ในข้อที่7และความชื่นชมยินดีในข้อ ที่11ผลของการไม่คงอยู่ในพระคริสต์คือการไม่เกิดผล ข้อที่4ข้อที่5นะครับได้บอกไว้เช่นนั้น ตัดทิ้งจากพระคริสต์และถูกทำลาย ในข้อที่7บอกว่าท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนา ท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาเคล็ดลับของการขอนะครับเคล็ดลับของการอธิษฐานหรือว่าการขออันเมื่อเราอธิษฐานขอ ที่ได้รับคำตอบคือ การดำรงอยู่ในพระคริสต์ยิ่งเรามีชีวิตใกล้ชิดกับพระคริสต์ โดยการใคร่ครวญและศึกษาพระคัมภีร์ มากเท่าใด คำอธิษฐานของเรา ก็ยิ่งจะสอดคล้องกับลักษณะและพระวจนะของพระคริสต์มากเท่านั้นฉะนั้น คำอธิษฐานของเรา ก็จะเกิดผลมากขึ้นเท่านั้น ด้วยเช่นกัน การอธิษฐานที่แท้ การอธิษฐานที่เกิดผล เป็นยังไงเราไปดูกัน การอธิษฐานที่เกิดผล จงติดสนิทอยู่กับความรักของเรา ผู้เชื่อต้องมีชีวิตอยู่ในบรรยากาศแห่งความรักของพระสิริ พระเยซูกล่าวต่อไปว่าบรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเชื่อฟัง พระบัญชา ของพระองค์ เอเมนไหมครับพี่น้อง เราจะเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า เราเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราก็ต้องเชื่อพระคัมภีร์นะครับ สิ่งต่างๆในพระคัมภีร์ จะเกิดผลได้ ก็เมื่อเราเชื่อ พระคัมภีร์ สิ่งต่างๆจะเกิดผลได้ ก็เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้ว เรานำไปปฏิบัติ ถ้าความเชื่อของเราก็ได้แต่เชื่อแต่เราไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดผลดีอะไร แต่ถ้าพี่น้อง ผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคน อ่านพระคัมภีร์และมีความเชื่อ และนำสิ่งที่ได้จากพระคัมภีร์ไปปฏิบัติ จะเกิดผลและก็จะนำชีวิตของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ให้มีสันติสุขเกิดขึ้นในใจและเกิดขึ้นในครอบครัวและคนรอบข้าง ก็จะรับสันติสุขนั้นด้วย วันนี้ ผมหวังว่า พระคำนำชีวิตในตอนนี้ ในพระธรรม ยอห์นบทที่15ข้อที่1ถึงข้อที่8ผมหวังว่าพี่น้องคงจะได้รับพระพร อย่าลืม นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยเพื่อจะเป็นพระพรต่อพี่น้อง ของเราและเป็นการประกาศในอีกรูปแบบหนึ่ง ของพวกเราซึ่งเป็นนักประกาศ และเป็นสาวกของพระเยซูนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับวันนี้ ผมก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีขอกล่าวคำลานะครับ ว่าสวัสดีนะครับ ขอพระเจ้านั้นทรงโปรดที่จะอวยพรพี่น้องที่กำลังรับฟังและรับชมอยู่ในขณะนี้และอวยพรพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่และก็นะครับและยิ่งกว่านั้นอีกขอพระเจ้าทรงที่จะอวยพรพี่น้องที่ ทุกท่านที่กดติดตามเป็นประจำนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรในวันนี้ในตลอดทั้งวัน ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรเราเมื่อเราออกไปก็ขอได้รับพระพรเมื่อเรากลับเข้ามาก็ขอให้เราได้รับพระพรเช่นกันการงานที่ พี่น้องทั้งหลายทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับใช้ก็ขอให้เกิดผลสิ่งใดที่มือพี่น้องทำอยู่จิบจับก็ให้เกิดผล30เท่า70เท่า100เท่าเพื่อพวกเราทุกคนจะมี งานการที่จะไปยืนรายงานต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรปกป้องคุ้มครองไปถึงพี่น้องของเราลูกหลานของเราคนที่เรารัก และเพื่อนๆของเราเพื่อนบ้านของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ
ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า ลุกขึ้นมาร่วมแรงพลัง สันติสุขมีพ่อองค์เดียวกันมาร่วมอธิษฐานพระคือแสงสว่าง